ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราอยู่กับ lunarita อีกแล้ว คือไม่ได้เปิดซีรีส์ไปเรียนกับเพื่อนมานานมาก ครั้งล่าสุดก็คือไปสตรีเนาะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนอะไรเลย เพราะว่าปกติถ้าเราทำซีรีส์นี้ก็คืออย่างมสวเราไปตรง สวนของมสวเนาะ ไปสตรีก็อยู่ที่สตรีไป เตรียมแล้วก็ไปที่สวนใกล้ๆเตรียม แต่อันนี้คือเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ nowhere สุดๆเพราะว่าซีรีส์นี้เราจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องในโรงเรียน แต่เราจะไปถึงเรื่องการเรียนทุกอย่างเลย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสอวน คือถ้าเป็นเด็กสายการแข่งขันวิชาการเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าบนโลกของเรามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า โอลิมปิกวิชาการในมูลนิธิสวนเนาะ วันนี้ก็เลยขอเริ่มวิชาแรกที่วิชาวิทย์โลกเป็นวิชาที่เราไปเรียนมาเหมือนกัน ซึ่งเราจะมาพูดคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่แค่ค่ายสองก็เลยอยากแนะนำให้รู้จักกับ <laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อพี่ฮอนะครับ
ใครอยู่ค่ายอะไร
อยู่ค่ายพี่ อยู่ สอบติด ค่ายสวน ตอนนี้ ไปได้มีโอกาสไปแข่งระดับชาติครับ
เย่แล้วก็ตอนนี้เป็นว่าที่นิสิตจุฬา
เย้ เย
คณะวิท้ยาศาสตร์สาขาธรณี ซึ่งเราเปิดเทอมอยู่ ตอนนี้ก็เลยเป็นการสอบติดแต่ว่ายังไม่มีรหัสนักศึกษานั่นเอง เราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า จะได้แบบไม่ต้องมาเดินถ่าย
มุมเสย
ถ่ายไปคลิปใหม่กันจ้า เราอัดครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะอัดใหม่
โอ้โห เย้
โอเค เดี๋ยว เรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่าว่า สอนวิทย์โลกคืออะไรให้พี่แนะนำดีกว่า
สวนมันเป็นมูลนิธิที่แบบส่งเสริมเราในเรื่องของวิชาการมี เพื่อที่แบบจะพานักเรียนเนี่ยไปแข่งในโอลิมปิกระหว่างประเทศ มันก็จะมีหลายวิชาด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิทย์โลกที่เราจะพูดถึงในวันนี้
คือชื่อจริงๆก็คือสอวน วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกและอวกาศ อะไรที่อยู่ในโลกเราอะเรียนหมดเลย ซึ่งเนื้อหาก็จะแบ่งเป็น3 part ด้วยกัน part แรกก็จะเป็น part ธรณี อุตุ อุทก แล้วก็ดาราศาสตร์ ซึ่งเขาแบ่งเนื้อหายังไงบ้างแบบสัดส่วนเนื้อหา
สัดส่วนเนื้อหาคือ <laughs> พี่ก็จำได้ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันแต่ว่าธรณีเนี่ยก็ใช้เยอะมากถึง 65%ส่วน อุตุก็ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ดาราแค่10%เองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็คือถ้าใครอยากเข้าเนี่ยเน้น ธรณีถ้ามีเวลาก็เพิ่มอุตุเข้าไปแน่นอนติดแน่นอน แล้วสวนวิทย์โลกมีทั้งหมดกี่ค่ายดีกว่า
คือสวนวิทย์โลกเนี่ยถ้าพูดจริงๆเลยมันมีแค่สองค่ายก็คือมันจะเป็นค่ายของระดับภูมิภาคที่ของแต่ละศูนย์เนี่ยเขาจะจัดขึ้นเพื่ออบรมนักเรียน อืม
แล้วพอจบ2ค่ายนั้นอะท้ายค่าย2เราก็จะสอบคัดเลือกไปแข่งระดับประเทศนั่นเอง ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่ประมาณแบบมีประมาณ5ศูนย์ก็คือแบ่งตามภาคเนาะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้นั่นเองซึ่งโรงเรียนใครอยู่ในศูนย์ไหนก็ไปดูกันได้อ๋อแล้วก็จะมีศูนย์พิเศษศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์ของ M วิทย์ K วิทย์ที่เขาก็จะแข่งกันอยู่แค่2โรงเรียนนั้นพูดถึงเรื่องวิชาวิทย์โลกคืออะไรก่อนดีกว่าคือถ้าใครเรียนสายวิทย์เนี่ยในโรงเรียนเราก็จะมีวิชาหนึ่งที่ชื่อว่าวิชาวิทยาศาสตร์โลกดาราศาสตร์แล้วก็อวกาศชื่อยาวมากแต่เป็นวิชาแค่ 0.5 หน่วยกิตนะไม่ใช่แบบเหมือนวิทย์หลักแต่ไม่ได้เรียนสายวิทย์ก็ต้องเรียนเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีวิชาหนึ่งที่ชื่อว่าวิทยาศาสตร์กายภาพอย่างเช่นศิลปภาษาเงี้ยที่เราเรียนวิทย์กันแค่1ตัวเนาะก็คือวิทย์เนี้ยแหละ ซึ่งในแต่ละมเราก็จะเรียนแค่สาขาเดียวแล้วมันก็จะมี อยู่การศึกษาหนึ่งที่เราจะได้เรียนเรื่องของวิทย์โลกซึ่งจริงๆก็มีแค่3บทเองมั้งบทแรกเป็นบทธรณีบทที่2เป็นอุตุบทที่3เป็นดาราศาสตร์ซึ่งแต่ละบทก็มีย่อยไปอีก3บทย่อย ก็คือเรียนน้อยนั่นแหละแต่ก็เจออยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนแล้วสนใจก็มาลงสอวนได้นั่นเอง แล้วทำไมถึงมาสอบวิทย์โลกกัน
คือเริ่มจากพี่เนี่ยเคย ติวในส่วนของวิชาภูมิศาสตร์แล้วพี่อะชอบใน part กายภาพมาก่อน พี่ก็เลยแบบอยากลองได้คือได้ข่าวว่ามีวิทย์โลกเนี่ยเปิดให้ สมัครจากทางโรงเรียนพี่ก็เลยลองเข้าไปติวอบรมจากโรงเรียนพี่ดูว่ามันแบบเนื้อหาประมาณไหนซึ่งแบบพี่ก็แบบวิพี่ชอบรู้สึกชอบในเนื้อหาของวิชาวิทย์โลกจังเลยก็เลย มีโอกาสได้ไปสอบดูครับ
แล้วถ้าอยากเข้าสอนต้องทำยังไงบ้าง
อ่านหนังสือครับ หนังสือที่จะแนะนำก็เป็นหนังสือสสวทนั่นแหละคือที่เราเรียนในระดับมปลายก็เนื้อหาของสสวทมันก็ครอบคลุมของแบบเนื้อหาที่จะใช้ในการสอบเข้าแล้วครับ คือพี่อ่ะอ่านของสสวทเนี่ยเพื่อที่จะเข้าค่ายหนึ่งซึ่งข้อสอบเข้าค่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยากเลยก็ แนะนำแนะนำเลยหัดให้อ่านสสวท
แล้วก็ที่แนะนำสสวทมากกว่าเล่มสอวนเนี่ยเพราะว่าเล่มสอวนเนื้อหามันเกินไปแบบมากๆอ่ะสอวนนี่ควรจะอ่านแบบค่ายท้ายๆเลยด้วยซ้ำค่ายหนึ่งก็ยังไม่ต้องอ่านเยอะอ่ะอ่านแค่แบบสไลด์ที่เขาให้มาก็พอเพราะถ้าเราอ่านไปอ่ะยังไงเราก็ไม่เจอมันเป็นเนื้อหาที่ลึกเกินแล้วก็ถ้าใครอยากอ่านเล่มสสวทแต่ว่าไม่มีหนังสือเนี่ยแนะนำให้ซื้อออนไลน์หรือว่าแบบซื้อใน CU Book Center เพราะว่าเราจะได้ลด 10% ได้ลดค่าปกแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งด้วยอ๋อแนะนำเป็นอีบุ๊กนะแล้วก็หนังสือข้างนอกที่แนะนำให้อ่านนะถ้าแบบไม่อยากอ่านสสวทเพราะมันอ่านยากเนาะ ก็คือเล่มนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงเป็น playlist ใน YouTube ที่แนะนำให้ไปดูแต่ว่าแนะนำว่าดูเฉพาะอันที่เราไม่แม่นดีกว่าเพราะว่ามันเขาพูดค่อนข้างช้าก็ปรับ speed เอาละกันก็คือ playlist นี้เลย ถ้าใครอยากสมัครค่ายนี้ทำยังไงก็คือว่า ในแต่ละศูนย์เขาก็จะมีเพจของตัวเองให้เราไปดูในเว็บสอวน.ก่อนว่าวิชาวิทย์โลกเนี่ยจะสอบช่วงไหนพอใกล้ถึงช่วงนั้นแต่ละศูนย์เขาก็จะประกาศเกณฑ์การรับสมัครเราก็ไปอ่านเกณฑ์อะตรงทุกข้อตรงทุกข้อปุ๊บเขาก็จะมีลิงก์ให้เราไปโหลดเอกสารมาเขียนมาเซ็นมาให้ครูที่ปรึกษาให้ครูผอ.เซ็นเสร็จปุ๊บก็ส่งจดหมายกลับไปให้เขาต้องส่งไปจดหมายด้วยนะ พอสมัครเสร็จปุ๊บเราก็ไปสอบเข้าค่ายหนึ่งถ้าติดแล้วก็ไปสอบเข้าค่ายหนึ่ง ท้ายค่ายหนึ่งก็สอบค่ายสองแล้วก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆโอเคเมื่อกี้เราพูดแล้วว่ามีหลายค่ายใช่ไหมก็อยากจะรู้ว่าในแต่ละค่ายเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
แต่ละค่ายก็ถ้าพูดในเรื่องของเนื้อหามันต่างกันไม่ค่อยมากคือเราเข้าไปค่ายหนึ่งก็ เนื้อหาจะยากกว่าที่เราเรียนในห้องใช่ ยากกว่าสสวทแน่นอนแล้วก็นั่นแหละที่แนะนำไปให้ลองอ่านเล่มสอวนดูแล้วก็มี ค่ายสองอ่ะมัน มีความยาก ไปกว่าค่ายหนึ่งนิดนึง ก็ ให้อ่านของค่ายหนึ่งทวนก่อนที่จะมาค่ายสองด้วย TSO มัน TSO ความยากยากกว่าค่ายหนึ่งค่ายสองแน่นอนคือเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม พี่จะแนะนำให้แบบเราอ่านเป็น textbook แนะนำเป็น textbook ต่างประเทศ ซึ่งมีเพจหนึ่งที่พี่แนะนำให้เราเข้าไปดูก็คือเพจ Mid Earth นั่นแหละพี่ ให้เราไปดูว่าเขามี อะไรให้เราบ้าง
ก็คือว่าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมในการสอบเนี่ยมันจะเป็นความรู้รอบๆไหมความรู้รอบตัว
จากเพจ Mid Earth เราได้ความรู้รอบตัวจากเพจ Mid Earth นี่แหละแล้ว อย่างล่าสุดก็มีแผ่นดินไหวที่ เพจ Mid Earth เนี่ยให้ความรู้เรานอกจากจะให้ความรู้รอบตัวแล้วเขาก็ยังมีแจกเป็น textbook เกี่ยวกับวิชาธรณีให้เราได้อ่านด้วย โอเค
แล้วข้อสอบมันต่างกันไหมเพราะว่าค่ายหนึ่งกับค่ายสองเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่เป็นข้อกาทั้งหมดแล้ว TESO นี่เป็นยังไง
TSO อ่ะอย่างแรกเบสเป็นข้อกา แล้วก็มีข้อเขียนเพิ่มขึ้นมาข้อเขียนเนี่ยจะใช้ ความรู้ความจำทักษะการวิเคราะห์ว่าเราแบบมีความเข้าใจ ในด้านเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่ <laughs> ค่อนข้างยากก็คือ แลบกริ้งสำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยผ่านมาก็อาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแลบที่ <laughs> ทรมานจิตใจมาก แลบกิ้งก็คือ เป็นรูปแบบการสอบอย่างหนึ่งคือเขาจะแบ่งเป็นฐานเป็นฐานให้พวกเราอ่ะได้ทำข้อสอบซึ่งมันจะเป็นโจทย์ของแต่ละฐานสิ่งสำคัญคือเวลาเราต้องบริหารเวลาในหนึ่งข้อหนึ่งฐานอ่ะให้ได้ดีเพราะว่า หนึ่งข้อมันจะใช้เวลาสักประมาณ แล้วก็แล้วแต่นะแต่ว่าของพี่อ่ะคือ1 นาทีแต่ละข้อ1 นาทีปุ๊บ ก็จะมีเสียงกริ๊งแล้วเราก็จะเปลี่ยนฐานไป เรื่อยๆจนวนครบหนึ่งรอบก็คือจบ ทุกข้อแล้วทุกคนก็วนครบกันหมดแล้ว
แล้วตอนสอบเข้านี่เน้นเรื่องไหนเป็นหลักๆเลยในแต่ละ part นะแบบ part ธรณีเน้นเรื่องไหน part อุตุเน้นเรื่องไหนแล้วดาราศาสตร์เน้นเรื่องไหน
โอเค พัทธรณีพี่แนะนำให้เน้น โครงสร้างโลกการแปรสันฐานธรณีแปรสันฐาน แล้วก็หินแร่ที่ เราต้องแม่นเราต้องแบบเข้าใจในเรื่องนี้ เราสามารถทำข้อสอบได้เลยถ้าเราเข้าใจสามเรื่องนี้ แล้วก็พัดอุตุ การหมุนเวียน อากาศของโลกก็ไปจำว่า concept หลักมันคืออะไร ลมมีกี่ชนิด ลมแบบนี้เป็นยังไง <laughs> อ่ะ part อุตุมีแค่นี้ที่แบบแนะนำเด่นๆต่อไปเป็นดาราดารามันก็เป็น เนื้อหาแบบใช่เป็นพื้นฐานแบบทั่วไปที่แบบ เด็กๆเคยเรียนกันอะแบบความรู้ประถมอะก็สามารถสอบได้ ใช้มาสอบได้ จริงๆในสสวทดาราจะได้เรียนตอนม.6 นะ
แต่ไม่ใช่ว่าบทอื่นจะไม่ออกนะบทอื่นก็คือออกแต่มันออกแบบข้อ2ข้อ3ข้อเพราะฉะนั้นถ้าแบบมันแบบ deadline จริงๆแล้วอะก็ข้ามๆไปก่อนก็ได้อ่านแค่แบบที่เขาเน้นจริงๆดีกว่า เราทำเพื่อสอบติดเนาะเราไม่ได้ทำเพื่ออันดับ แล้วในค่ายเนี่ยพอเราเข้าค่ายไปปุ๊บใช่ปะเราเรียนอะไรบ้างแบบว่ามันต่างกับที่เรียนในห้องเรียนปกติยังไงบ้าง
เข้าค่ายไปปุ๊บเราก็ได้เจอ เนื้อหาแบบ ใหม่คือเราแบบ reset ความทรงจำเราหมดเลย <laughs> คือเนื้อหาต่างจากสสวท คือมีความยากขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างให้ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของหินเนี่ยคือเราเรียนในห้องเราก็รู้แค่แบบประเภทของหินว่าเป็นหินประเภทไหนแต่ว่า ของ ในค่ายเนี่ยเรารู้ถึงแบบ จำแนกประเภทหินรู้ถึงองค์ประกอบแบบข้างในหินว่าเป็นยังไงครับอะไรประมาณนี้
เอาง่ายๆก็คือมันจะย่อยเนื้อหาที่เราเรียนไปในห้องเรียนใช่ไหม อ่ะสมมติว่าเมื่อกี้เรื่องหินไม่เอาดีกว่าเอาเรื่อง <laughs> การลำดับเหตุการณ์ทางธรณีมันจะมีหัวข้อย่อยหัวข้อหนึ่งก็คือ การหาอายุทางธรณีซึ่งมันจะมี2อันก็คือฟอสซิลกับค่าครึ่งชีวิต ไอตัวฟอสซิลเนี้ยเราจะแยกออกมาเป็นวิชาหนึ่งเลยก็คือวิชาฟอสซิล ศึกษาวิทยา something นั่นแหละก็คือมันจะเรียนลึกกว่าประมาณนั้น หรือบางเนื้อหาเนี่ยก็ไม่มีที่เรียนในม.ปลายเลยก็มี แล้วก็เวลาเรียนในแต่ละ part ก็แล้วแต่ค่ายนะแต่ของเราที่เจอมาที่มหิดลการเนี่ยสมมติไป14วันเราจะได้เรียนอุตุประมาณ2วัน ดาราศาสตร์1วันแล้วที่เหลือจะเป็นธรณีหมดเลยก็ดูก็รู้แล้วเนาะว่าเขาเน้นอะไรเป็นหลัก แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะเรียนอยู่ทั้งหมด4คาบแต่ไอ้4คาบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น4วิชานะอาจจะเป็นวิชาละ2คาบหรือว่าวิชาเดียว4คาบเลยก็ได้ซึ่งจริงๆแบบเนี้ยมันก็ทำให้แอบยากในบางครั้งสมมติว่า4คาบ part อุตุนะเราเรียนวิชาเดียวเลย4คาบ แล้วเราก็เรียนจบแค่วันนั้นเลยอ่ะจะบอกว่าเราไม่มีเวลาทวนก็ได้เพราะว่าวันต่อไปเราก็ต้องเรียนวิชาต่อไปใช่ไหมล่ะ มันก็เลยทำให้แบบแอบยากนิดนึง ถ้าเราหลุดแล้วเราไม่ถามอาจารย์วันนั้นวันต่อมาคืออาจารย์เขาไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ต้องสอนแล้วไงเพราะฉะนั้น เรียนจบแล้วก็สงสัยอะไรถามให้เคลียร์ภายในวันนั้นเลยวันต่อไปก็อาจจะเป็นชีวิตใหม่แล้ว เมื่อกี้เราพูดถึง part เนื้อหาในค่ายแล้วมาพูดถึงสังคมกับชีวิตในค่ายบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างทั้ง3ค่ายเลย
ประสบการณ์ใหม่ๆคือเราได้เจอเพื่อนที่แบบ มาจากต่างจังหวัดมาจากแบบต่างโรงเรียนกันเรามาเจอกันแบบก็ <laughs> เราก็พี่ก็แนะนำแบบให้ make friend เราอย่าแบบไปเครียดกับค่ายมากอะไรอย่างนี้ก็ make friend กับเพื่อน อาหารคือสำหรับค่ายเราคือศูนย์เราอะค่อนข้างที่จะแบบ enjoy eating คือเรามีพักอยู่หลายพักมากหลายเบรกมากมื้อเช้าก็เป็นมื้อหลักอะมื้อแบบหนักๆคือเราได้กินกับข้าวหลายอย่างเราแบบ นั่นแหละวนกิน <laughs> วนกินได้หลายรอบเลยเราแบบเออเป็นบุฟเฟ่ต์ มีพักเช้าก็มีของหวานให้เรากิน พอกินเช้าเช้าเสร็จก็มีเที่ยงพักเที่ยงต่อเราก็แบบ กินกับข้าวหลายอย่างมากมี คล้ายๆแบบบุฟเฟ่ต์เลยเราก็กินเสร็จ ก็มาเรียนต่อ เสร็จแล้วก็มีพักต่อพักบ่ายเราก็ได้กิน กินต่ออีกกินแบบทุกเวลา แล้วก็ช่วงเย็นก็มื้อที่เหมือนเที่ยงเลย มื้อเย็นบางทีเราก็ได้กินเป็นหมูกระทะก็มี อืมนี่แหละข้อดีของค่ายเรา
แล้วอาหารตอนพักนี่ก็ไม่เล่นๆนะแบบว่ามีหลากหลายมากบางวันได้กินพิซซ่าตอนพักบ่ายด้วย หรือบางทีพี่ค่ายเขาก็มาทำอาหารกันอยู่หน้าห้องประชุมอะไรเงี้ยก็จะหลากหลายมากค่ายนี้ enjoy eating มากส่วนสังคมในค่ายคือ มันหลากหลายใช่ไหมล่ะในช่วงแรกๆเราอาจจะแบบปรับตัวไม่ได้นิดนึงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในค่ายเนี้ยคือเด็กที่เคยสอบมาแล้วก็คือบางคนสอบติดค่าย2แต่ว่าไม่ได้ไปต่อในระดับประเทศเขาก็จะมาสอบเข้าค่ายหนึ่งใหม่ ทำให้เขาก็จะรู้จักกันอยู่แล้วในบางกลุ่มอะเนาะ แต่แน่นอนแหละมันก็ต้องมีกลุ่มที่แบบเพิ่งเข้ามาบ้าง เราก็ไป make friend กับกลุ่มนั้นก่อนก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วการนอนเนี่ยมันจะเป็นการนอนกับ roommate อีกคนนึงเราก็ทำความรู้จัก roommate ก่อนแล้วก็ไปทำความรู้จักเพื่อนของ roommate ต่อไปเรื่อยๆก็ได้ คือควรจะทำความรู้จักนะไม่ควรจะอยู่คนเดียวในค่ายนะไม่ดี แล้วสังคมเนี่ยก็เป็นสังคมแน่นอนว่าพากันเรียน เพราะว่าทุกคนมีความสนใจมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการสอบไประดับผู้แทนไประดับโลกอะไรเงี้ย สงสัยอะไรก็ถามได้ตลอด รวมถึงก็จะมีพี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์ที่มาดูแลค่าย อันนั้นเขาก็ friendly มากๆ เขาพร้อมที่จะสอนตลอด เราวิทย์โลกเนี่ยสอบไปเพื่ออะไร อยากรู้
อย่างแรกคือสำหรับน้องๆที่สนใจในวิชาวิทย์โลกอ่ะ มาสอบวิชานี้กันเยอะๆ พี่ขอแนะนำ แล้วเราสอบไปเพื่อที่เราจะเอาไปยื่น port ในรอบ port ของมหาลัยคือแต่ละมหาลัยก็ เปิดรับในผลงานของสวนอยู่แล้วคือใครติดค่ายหนึ่งค่ายสองเนี่ยแล้วก็สามารถยื่นได้บางที่เขาจะแบบเปิดรับคือ กิตติบัตรของสวนเนี่ยมันมีแบบความศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> คือเราก็ใช้นี่แหละเป็น ประโยชน์ในการ ศึกษาต่อ ก็ถ้าใครไปได้ถึงในระดับชาติได้เหรียญเนี่ยยิ่งแบบ <laughs> effective ต่อแบบการเข้ามหาลัยมากๆเลย
ก็คือว่าในแต่ละมหาลัยเขามีเกณฑ์อยู่แล้วก็ไปอ่านกันได้นะก่อนที่จะไปสมัครเลยก็ได้ว่าไปอ่านว่ามหาลัยนี้เขารับไหมถ้ารับเนี่ยจะต้องมีกฎเกณฑ์ยังไงจะต้องได้แบบค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนี้อะไรแบบเนี้ยก็ แนะนำให้ไปดูก่อนหรือถ้าใครอยากสอบเฉยๆก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันแล้วก็ถ้าสอบตั้งแต่ม.ต้นเนี่ยมันจะมีบางโรงเรียนที่ต้องใช้ port อย่างก็เอาไปยื่นอะไรแบบเนี้ยได้เหมือนกันเหมือนแบบบางคนไปสอบ IJSO เพื่อไปยื่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ใช้วิชานี้ไปยื่นได้เหมือนกันแล้วอยากรู้ว่าสวนเรียนหนักกว่าแบบปกติจริงไหมที่เราเคยได้ยินกันมาว่าแบบติวตั้งแต่เช้าเต้ารุ่งกันแล้วก็เรียนเสร็จในห้องกลับมาก็ยังอ่านกันอีกอันนี้จริงไหมอยากรู้
คือ ในห้องเราก็เรียนหนักอยู่แล้ว <laughs> ในคาบแบบที่อาจารย์สอนอ่ะเราก็เรียนกันมาราธอนแบบ6 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดอะแล้ว มาห้องก็ น้องๆอาจจะอ่านแบบเสริมจากอาจารย์ ใช่ ถามว่าหนักไหมก็ <laughs> คือเราเรียนหนักอยู่แล้วเราจริงๆถ้าใครแบบจะมา enjoy แบบ enjoy ค่ายมาหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เราแบบไม่จำเป็นที่จะต้องหักโหมแบบตัวเองขนาดนั้นคือ สำหรับใครที่แบบจริงจังกับความฝันแบบอยากไปถึงในระดับชาติเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหักโหมตัวเองขนาดนั้นก็ เรียนในคาบให้เข้าใจแล้วก็มาทบทวน สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนี้ <laughs> ก็คือ อย่าโต้รุ่งมันไม่ดี
แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราเรียนแค่แบบวิชาสองวิชาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การจัดการใช้สมองในแต่ละวันอ่ะมันไม่เหมือนกับโรงเรียนที่แบบอ่ะเช้าเรียนคำนวณบ่ายมาจำจำเสร็จก็ต้องมาเรียนวิชาที่ต้องทำความเข้าใจ คืออันเนี้ย อ่ะวันนี้อาจจะเรียนแค่ part จำวันต่อไปอาจจะมีแบบคำนวณแค่ตัวเดียวที่เหลือก็จำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องปรับสมองมากมันอาจจะไม่ได้เครียดเท่า รวมถึงในแต่ละครั้งในการเรียนอ่ะเขาไม่ได้บังคับเลยนะว่าต้องแบบเรียนอย่างเดียวห้ามทำอย่างอื่น คือจะเอาของมากินจะนอนจะเล่นเกมอะไรก็ได้ แค่ไม่รบกวนคนอื่นก็พอ เพราะฉะนั้น ปล่อยชิลก็ได้จริงๆแล้ว <laughs> เอาแค่ให้ตัวเองเข้าใจก่อนก็พอ พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายไหมว่าแบบมาสอวนมันต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง อ่ะค่าแรกเลยก็ต้องมีค่าธรรมเนียมการสมัครสอบ แล้วก็ถ้าโรงเรียนเราไม่มีแบบบริการพามาก็ต้องจ่ายค่าเดินทางด้วย แต่ในค่ายเนี่ยเราจะเสียแค่แบบค่าของกินที่เราซื้อเพิ่มเองอ่ะ เพราะว่าในค่ายเขา provide อาหารแต่ละมื้ออยู่แล้วเนาะ มีอาหารทานเล่น ไออาหารทานเล่นบางอันก็ต้องจ่ายนะ แบบที่แบบเป็นร้านค้าเข้ามาขายอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีบางวันที่เขาจะพาไปซื้อของ อันนั้นก็ต้องจ่ายเองเหมือนกัน หลักๆก็คือค่าอาหารแหละจริงๆแล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรต้องจ่าย ถ้าอยากรู้ว่าทั้ง3ค่ายที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย สิ่งที่ประทับใจหรือว่าสิ่งที่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
ประทับใจ พี่รู้สึกแบบประทับใจในเรื่องของเนื้อหาแบบเนื้อหาแบบ คือ เราก็เป็นเด็กที่ชอบเออร์ไซอยู่แล้วเรามาเข้าค่ายเราได้มาเจอแบบเพื่อนๆที่มีความฝันใน ทางสายเดียวกับเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบ มีเพื่อนคอย support มีคนคอยช่วยกันเรียนประมาณนี้รู้สึกประทับใจมากแล้วก็การได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนั่นแหละ คืออยู่โรงเรียนเราก็มีเพื่อน <laughs> เพื่อนอยู่แล้วแต่ว่ามาที่นี่เพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะกว่าเดิมอ่ะ แล้วก็ เรื่องอาหารการกิน เรื่องอาหารการกินคือ มีทางค่ายเขาเลี้ยงดีมากคือเราเขาไม่ปล่อยให้เราอด แน่นอน เขา อยู่แบบสิบกว่าวันเนี่ยคือเขาเลี้ยงดีทุกมื้อเลย แล้วก็เรื่อง ที่พักก็ดี วิวแบบค่ายในค่ายก็คือแบบดีมาก แล้วก็ อาจารย์พี่ๆทุกคนแบบพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาเราได้ทุกเมื่อแค่เราแบบเดินไปคุยกับเขาเดินไปถามเขาดู โอเคครับ
แล้วมีอะไรอยากแนะนำรุ่นน้อง รุ่นต่อๆไปที่ กำลังคิดอยู่หรือว่าแบบมีความสนใจที่อยากจะมาสอบวิชานี้บ้าง
น้องๆ ที่สนใจในวิชานี้นะครับพี่แนะนำเลย คือเราอาจจะยังกำลังค้นพบตัวเองอยู่แต่ว่า น้องๆสายวิทย์อะ อยากให้ลองมาวิชานี้ดูคือมันได้อะไรมากกว่าที่เราคิดคือเราเรียน <laughs> แทบจะทุกสายเลยนะแบบฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรรวมอยู่ในนี้หมดเลยแต่ว่ามันจะ แบบมาในเนื้อหาที่แบบ เล็กๆน้อยๆเอ๊ะอันนี้ฟิสิกส์หรือเปล่านะเอ๊ะเคมีหรือเปล่านะ คือ <laughs> มันรวมอยู่ในวิชานี้อยู่แล้ว ทุกคนอาจจะไม่ทันสังเกตอะไรอย่างนี้ ก็ ขอ แนะนำแค่นี้
ก็ใครก็แล้วแต่ที่สนใจเนี่ยก็ไปดูเกณฑ์ในเพจของศูนย์ตัวเองได้ เอาอย่างแรกเลยดูก่อนว่าโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ในศูนย์ไหน แล้วก็ไปดูว่าโอเค มีเนื้อหาอะไรบ้าง มีอะไรยังไงบ้าง สนใจก็สมัครเลย อีกไม่กี่เดือนนี้เขาก็จะประกาศรับสมัครแล้วประมาณช่วงสิงหา ก็แนะนำเพราะว่ามันไปได้หลายสายมาก อย่างสายวิทย์เนี่ยก็ไปได้เกือบหมด ทุกคณะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะว่ามหาลัยเขารับหรือเปล่า หรือเอาไปยื่นแบบยื่นรวมกับสายฟิสิกส์อะไรเงี้ยเข้าภาค วิศวะอย่างเงี้ยบางคนก็ทำมาแล้ว ก็เป็นว่ามีแค่นี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า เย้